เมื่อวานพาเข้าสวนมะม่วง วันนี้ นี่ วันนี้ปลูกมะเขือเทศ แล้วก็มีต้นหอมด้วยนะ มีหมาด้วย นี่ต้นมะละกอ อันนี้ต้นกระเจี๊ยบ นู่น คนสวยปลูกผัก ก็มี ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงญี่ปุ่น ฝักยาวยาว ฝักยาวยาว ปลอดสารค่ะ เห็นไหมคะ เจี๊ยบ ผักเจี๊ยบ นี่โหระพา นี่ผักกาด เห็นไหมคะเนี่ย ชีวิตบ้านๆ มีนกด้วย